ด้านข้างข้อศอกที่ตึงเจ็บมาจาก Tennis Elbow หรือกล้ามเนื้อปลายแขน Brachioradialis อักเสบกันครับ ใครที่เหยียดแขนออกแล้วตึงเจ็บทางด้านข้างข้อศอกและ forearm ยิ่งขยี้คลึงยิ่งเจ็บร้าวไปที่ข้อมือทำให้กำมือได้ไม่แน่น ชวนมาแยกอาการกล้ามเนื้อปลายแขนออกจากกลุ่มโรค Tennis Elbow หรือ Lateral Epicondylitis แบบคร่าวๆนะครับ หนึ่ง นั่งงอศอกคว่ำมือให้กระดกข้อมือขึ้น พร้อมเบี่ยงไปทางนิ้วโป้ง ให้ต้านแรงกันกับมืออีกฝั่ง ดูว่ามีอาการปวดบริเวณข้อศอกทางด้านข้างไหมครับ สอง เหยียดแขนออกให้ตรง แผ่นิ้วออกต้านแรงนิ้วกลางที่กลางข้อนิ้ว proximal interphalanx ท่านี้จะทำให้กล้ามเนื้อแขน อี ซี อาร์ บี เกร็งตัวเพิ่มขึ้น และตึงรั้งมาที่ข้อศอกด้านข้างทำให้มีอาการปวดได้ครับ สาม นอนหงายกางแขนออกมา สี่สิบห้า องศา แล้วงอศอกพับขึ้นมาที่ เก้าสิบ คว่ำมือเล็กน้อย งอศอกต้านแรงที่ฐานนิ้วโป้งนะครับ ใครปวดอาจจะมีกล้ามเนื้อปลายแขน brachioradialis ตรงนี้อักเสบได้ครับ ส่วน สอง ข้อแรก ใครปวดก็แสดงว่าอาจจะเข้าข่ายมีอาการ Tennis elbow นะครับ โดยพบว่าจุดเกาะต้นเอ็นกล้ามเนื้อ อี ซี อาร์ บี ที่อยู่บริเวณข้อศอกทางด้านนอก เกิดการอักเสบ มักมีอาการปวดร้าว refer มาช่วงข้อมือด้านหลัง แถวนี้ได้ครับ ทั้งนี้ยังมีอาการอื่นอีกนะครับ เช็คให้ชัวร์ว่าอาการปวดข้อศอกที่เป็นอยู่ ไม่ใช่ปวดร้าวมาจากกระดูกคอ กับกล้ามเนื้อสะบักด้านหลัง หรือเจ็บจากเอ็นยึดกระดูกข้อศอก แอล ซี แอล ด้านนอก หากสงสัยในอาการคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ